นี่ก็ถือว่าเป็น stage แรกของพวกเราที่มาเปิดตัวให้ทุกคนดูอย่างเป็นทางการค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เผื่อว่าใครยังไม่รู้จักเรา เรามาแนะนำตัวกันดีกว่าเริ่มจากแถวแรกเลยค่ะ
ขวามือค่ะ
ซ้ายมือค่ะ
เล่นทุกรอบ
เล่นทุกรอบเลย
รันทุกรอบก็เล่นทุกรอบนะพรุ่งนี้โอเคค่ะ ถ้าหนูยื่นมือออกไปให้ทุกคนพูดว่ารักเอิร์ธนะคะ ถึงจะไม่รักก็บอกว่ารักนะคะ โอเคไหมคะ
โอ้ยรักรักอยู่แล้ว
เอิร์ธแปลว่าโลกรักโลกรักเอิร์ธรักเอิร์ธรักเอิร์ธสวัสดีค่ะ เอิร์ธ BNK48 ค่ะ
เกิดอาการช็อตเล็กน้อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ถ้าหนูยื่นมือไปให้ทุกคนพูดคำว่าข้าวฟ่างข้าวฟ่างนะคะ ข้าวสวยก็ไม่ใช่ข้าวหอมก็ไม่ใช่แล้วข้าวอะไรนะข้าวอะไร
ข้าวฟ่างข้าวฟ่าง
สวัสดีค่ะข้าวฟ่างBNK48 ค่ะ
ก็ใครที่ร้องได้ช่วยกันร้องนะคะ1 2 3 10 20 30 40 50 20 30 40ช่วยคนจนช่วยคนรวยมาช่วยพีคด้วยพีคติดอยู่ในใจทุกคนละค่ะ สวัสดีค่ะพีค BNK48 ค่ะ
เสี่ยวมาก
เสี่ยวไปหนึ่งรอบเพื่อตกคนไง
ค่ะก็หวังว่าทุกคนจะร้องเพลงนี้เป็นนะคะ We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas and Happy Christmas สวัสดีค่ะอี BNK48 ค่ะ
คนสุดท้ายของแถวนี้แล้วนะฮะ ก็ถ้าหนู
เด็กสุดนะคะเด็กสุด ทำไมต้องทำตัวเล็กตัวน้อยล่ะ
ถ้าหนูทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ให้ทุกคนตอบมาว่าใจนะคะ
ได้เลยค่ะ
เริ่มแล้วนะฮะ บังเอิญบังเอิญบังเอิญติด
ใจ ติดใจติดใจ
สวัสดีค่ะ เอิญ BNK48 ค่ะ
คือแบบว่าเราไม่ติดใจได้ไหมคะ
ขอติดพี่เอิญดีกว่าค่ะ
โอ้
แย่ง
แย่งกัน
ได้ค่ะได้ค่ะแต่ว่าต้องต่อคิวนะคะ
มาก
งั้นพวกเราขอตัวไปเตรียมตัวกันก่อนนะคะ
บ๊ายบาย เมื่อกี้เด็กสุดแล้วใช่ไหมคะมาเจอพี่โตสุดบ้างค่ะ
ใช่ค่ะ เราเล่นนะคะ ก็ถ้าสมมติว่ายื่นมือไปให้นะคะ ให้ทุกคนพูดว่าโมเน่โมเน่นะคะก็เฮ้ยทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ มานี่มานี่โมเน่โมเน่มานี่มานี่โมเน่โมเน่มานี่โมเน่โมเน่ สวัสดีค่ะโมเน่ BNK48 ค่ะ
เมื่อกี้ ทุกคนตกใจเลยนะเฮ้ยแบบ คือพี่ยังตกใจเลยโมเน่
ก็แกแบบไม่เก็บเลย
อ่ะคนต่อไป
ทุกคนคะ ค่ะ แพมพาราแพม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 สวัสดีค่ะแพมแพม BNK48 นะคะ
เปิดมาอย่างยิ่งใหญ่นะคะตรงนี้
ค่ะก็ถ้าหนูยื่นมือให้ให้ทุกคนพูดคำว่าเกิดนะคะ
ได้ค่ะ
ใครไม่เกิดแต่โยเกิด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 นะคะ สวัสดีค่ะโยเกิร์ต BNK48 ค่ะ
อ่ะทางนี้มีท่าแล้ว
เรายอมไม่ได้
ใช่ยอมไม่ได้แล้ว
มาแล้วเป
โอเคค่ะ ถ้าหนูยื่นมือไปนะคะ ให้ทุกคนพูดคำว่า เอ้ยนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ทุกคนคะ หนูชื่ออะไรคะ ปาปายาเอ้ย ปีรัญญาเอ้ย ปาเอญาเอ้ย เออถูกแล้ว สวัสดีค่ะ ปาเอญา BNK48 ค่ะ
มีท่าแล้วมีท่าแล้วมีท่าแล้ว
ถ้าชูมือขึ้นนะคะ ให้พูดว่ายาหยีนะคะ
ได้ค่ะ
ยาหยีหมายถึงที่รักคันบ่มีไผฮักใครมาฮักยาหยีค่ะยาหยี BNK48 ค่ะ
เมื่อกี้ตอนที่พี่บอกว่าชูมือขึ้น
มุนมุน
มุนมุนเหมือนเดิมอีกแล้ว
ค่ะ ก็ถ้ายื่นมือให้ทุกคนพูดว่ารักแพนเค้กนะคะ
ได้ค่ะ
แพนเค้กต้องพูดกับฮันนี่ ถ้าอยากได้เราเป็น baby ต้องพูดว่า
รักแพนเค้ก
นะ
รักแพนเค้ก
ทุกคนเหมือนกันนะคะ
โดนหวานหวานไปหนึ่ง
บอกเลยว่าแถวนี้คือแถวน่ารัก
ใช่
น่ารักมากๆน่ารักทุกคนจริง
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ แถวน่ารักก็ขอตัวไปเตรียมตัวกันก่อนนะคะ ขอเชิญแถวสวยต่อเลยค่ะ
ๆขอบคุณค่ะมาถึงแถวเราแล้ว
มาถึงแถวสวยแล้ว
สวยที่สุดในเวที
ใช่ค่ะก็เริ่มกันเลยนะคะ ก็ถ้าป๊อปยื่นมือให้พูดว่าเปอร์นะคะ
ได้ค่ะ
สบาย ป๊อปคอร์นที่ว่าหวานก็ยังไม่น่าทานเท่าป๊อปเปอร์ป๊อปเปอร์ป๊อปเปอร์สวัสดีค่ะป๊อปเปอร์ BNK48 ค่ะ
ชอบอ่ะ
อันนี้คือที่หนึ่งแล้ว
น่าทานไหมคะ
นะคะ
เอาน้องน้องอึกอักนิดนึง
ค่ะ ถ้ายื่นมือไปให้ทุกคนนะคะ มีคนตอบกลับมาว่ามีแล้วนะคะ
ได้เลยค่ะ
กุมภามีนา มีหรือยัง
มีแล้ว
มีหรือยังนะ
มีแล้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ มิน BNK48 ค่ะ
เย้โอเค เราพักความสวยและความน่ารักมาที่ตรงนี้นะคะ
ใส่โดะใช่ไหมคะเรา
โอเคค่ะ ถ้าเกิดหนูยื่นมือไปให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนพูดกลับมาว่าฮูมนะคะ
ได้
โอเคไหมโอเค ตัวกลมกลมมีรูตรงกลางไม่ใช่ห่วงยางแต่ว่าเป็นฮูลาแต่ว่าเป็นฮูลาแต่ว่าเป็นฮูลาสวัสดีค่ะฮู BNK48 ค่ะ
ก็ถือตาเป็นตาหนูแล้วเนาะก็เวลาถ่ายรูปอย่าลืมโฟกัสที่เฟมนะคะ สวัสดีค่ะเฟม BNK48 ค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าหนูยื่นมือให้ทุกคนให้ทุกคนพูดว่าพิมพ์นะคะโอเคไหม
ค่ะ
แตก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 เสียงอะไรนะเสียงอะไรเสียง
พิม
เสียง
พิม
สวัสดีค่ะพิมพ์BNK48ค่ะ
เย้ โอ้โหนึกว่าเสียงกลองนะคะ
ถ้าเสียงกลองมาก็คือตึงโป๊ะ
เออ
ตึงโป๊ะมาเลย
ใช่
น่าสนใจ
ไม่เมื่อกี้ที่มีนบอกว่า แถวเราอะสวยที่สุดในเวที แน่นอนเพราะว่าเหลือแถวสุดท้าย
เอาก็จริง
มันก็แน่อยู่แล้วเนาะ
อย่างนี้นี่เอง
โอเคก็ผ่านไป3เพลงแล้ว
ใช่
ทุกคนเป็นไงบ้างคะ สบายดีเนาะ
สบายดี
เลย
ชิวๆ
ใช่ก็เหมือนเดิมที่แบบว่า มีคน
คือชุดมันพอดีตัวหรือว่าไซส์เรามันแบบว่า
ใจเรามันเพิ่มขึ้นตั้งแต่วันแรกที่เรา
เป็นงั้นไป
กล้ามเนื้อไง
ใช่ใช่กล้ามเนื้อเยอะอะพูดถึงเรื่องซ้อม ทุกคนเป็นไงบ้างคะตอนซ้อม
ก็ สนุกสนาน
ต้องถามน้องพิมพ์น้องพิมพ์
ดูใต้ตาพี่
สนุกแต่ว่า
ดูใต้ตาพี่
น้องพิมพ์น้องพิมพ์
ค่ะ พวกเราก็ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทเพื่อ stage นี้มากๆเลยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ
ใช่ บอกเลย stage นี้อยากให้ทุกคนนะคะ ดูรอยยิ้มของน้องพิมพ์เพราะว่าน้องพิมพ์น่ารักมากเวลายิ้มแบบ
เราโอ้เฮ้ยเรา spoil ปะเนี่ย
เวลาเราเหนื่อยใช่ป่ะเราหันไปเจอน้องพิมพ์เราแบบ
มีแรงต่อเลยจริงๆ
ใช่
อ่ะแล้วพูดถึงการซ้อมไปแล้ว ชุดค่ะเป็นยังไง
ใช่
ใส่ชุด
ชุดเซม
เป็นชุดเซมบัสชุดนี้ครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะทุกคนอ๋อแน่นนอกจากแน่นสินอกจากแน่นยังไงรู้สึกยังไงบ้างคะ
ภาคภูมิใจอยู่นิดนึง
ใช่ใส่เรา
ตื้นตันอะแบบเราได้ใส่
ใส่ชุดเซมรุ่นพี่ก็
รู้สึกว่าเต้นดีขึ้นเลย
โอ้อกมันลงอกมันลง
หรือเปล่า
ลงอ่ะ
เฟม
ฝั่งโน้น
ใส่ครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ใส่ครั้งแรกก็รู้สึกว่าโอ้ทำไมตัวรุ่นพี่เขาเล็กขนาดเนี้ยเรารู้สึกว่าแบบอุ๊ย ใส่ไม่ได้
อันนี้คือเรื่องจริง
ใช่
จริงค่ะ
งั้นเราก็
อ่ะถ้าเราพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปพบกับ unit ของพวกเราได้เลยค่ะ